เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย โลกยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก้าวหน้าเร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นวัยเก๋านิยมเล่น ไลน์ Facebook หรือมีส่วนร่วมในสังคมออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น รู้สึกห่างเหินกับคนในครอบครัว หรือใส่ใจกันน้อยลง และวันนี้เราจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมปริญญาหอมเอนกครับวันนี้เนี่ยผมมีไอเดียนะฮะอยากจะให้วัยเก๋าเนี่ยหันมามองหน้าพูดคุยกันนะทั้งในครอบครัวลูกหลานต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นสังคมก้มหน้าใช่ไหมทุกท่านคงทราบดีเพราะฉะนั้นหัวข้อที่น่าสนใจวันนี้เราจะนำเสนอในหัวข้อวิธีการรับมือวัยเก๋าติดโซเชียลเป็นเรื่องที่เหมาะสำหรับครอบครัวเป็นองค์ความรู้นะฮะจากนายแพทย์ทิติพันธ์ธานีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่สิบเอ็ด ประจำกรมสุขภาพจิตนะครับซึ่งคุณหมอท่านก็แนะนำทางออกสำหรับปัญหานี้เอาไว้นะ จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
เลเวล หนึ่ง เราควรทบทวนชีวิตที่อาจตกหล่น การใช้สื่อออนไลน์นอกจากเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงแล้ว หลายคนยังใช้สื่อเหล่านี้เพื่อเติมเต็มชีวิตส่วนที่ขาดหายไป ผู้สูงวัยหลายท่านที่ไม่ได้ทำงานแล้ว อาจมองเห็นคุณค่าในตัวเองลดน้อยลง ยิ่งหากผู้สูงวัยท่านนั้นห่างเหินกับลูกหลาน หรือมีขีดจำกัดด้านสุขภาพ จนไม่สามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการได้ ทั้งหมดนี้อาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงวัยหลายท่านเลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามาเติมเต็มความสุขทดแทนโดยไม่รู้ตัว จึงทำให้เสพติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ได้ง่ายนั่นเองค่ะ
คุณหมอนะครับท่านได้กรุณาบอกเอาไว้นะฮะว่าปัญหานี้ลูกๆหลานๆก็ สามารถจะมีส่วนช่วยนะฮะให้ผู้สูงวัยที่เรารักเนี่ยลดละพฤติกรรมที่ติดโซเชียลให้น้อยลงได้เมื่อเราสังเกตว่าท่านเริ่มปลีกวิเวกและเริ่มใช้เวลากับมือถือเยอะแล้วไม่ค่อยคุยกับลูกกับหลานละ เราก็สามารถจะเข้าไปชวนท่านคุย นะครับไปสวมกอดท่านหอมแก้มเบาๆหรืออะไรก็แล้วแต่เพียงเท่านี้ก็แสดงให้ท่านเห็นแล้วว่าเออมัน ยังไงล่ะความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็สู้ความสัมพันธ์แบบคนมาเจอหน้ากันเนี่ยนะฮะลองดูนะลองปฏิบัติดูเริ่มจาก น้อยๆก่อนนะอาจจะไม่ต้องถี่มากนะจนถึงจุดจุดหนึ่งก็จะเห็นว่าท่านจะเริ่มหันกลับมาคุยกับลูกหลานมากขึ้นครับผม
เลเวล สอง มองข้อดีข้อเสียให้ออก สื่อหรือสังคมออนไลน์มีประโยชน์มากมาย ทั้งการที่เราได้รับรู้ข่าวสารที่รวดเร็วทันใจ เพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารที่สะดวกสบาย เพียงแค่ปลายนิ้ว แต่อย่าลืมว่าหากเผลอใช้สื่อเหล่านี้มากเกินไป ย่อมส่งผลเสียกับชีวิตได้มากไม่แพ้กัน ผลกระทบโดยตรงต่อผู้สูงอายุก็คือปัญหาสุขภาพ เราต้องลดสัดส่วนการพักผ่อน หรืออาจทำให้การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา รวมถึงออกกำลังกายน้อยลง ที่สำคัญผู้สูงวัยหลายคนกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย เนื่องจากถูกรบกวนระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับสังคมออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับคุณหมอก็ท่านได้แนะนำไว้สองเลเวลแล้วนะฮะอันนี้ก็สำหรับเลเวลสามเนี่ย คุณหมอท่านบอกว่าวัยเก๋านะฮะควรจะมีการปรับตารางการใช้ชีวิตให้สมดุลนะครับก็ตั้งแต่การรับประทานอาหารที่เหมาะสมการตรงต่อเวลา การพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับการที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรวมไปถึงการจัดเวลาสำหรับกิจกรรมสันทนาการอื่นๆเช่นการดูหนังฟังเพลงรวมถึงการพบปะสังสรรค์ในช่วงเวลาว่างนี่แหละ วัยเก๋าจะใช้สื่อสังคมออนไลน์ยังไงก็ตามสบายเลยฮะเพราะมันเป็นเวลาว่างแล้ว ครับเป็นไงบ้างฮะก็ไม่ได้ยากจะยากเกินความสามารถของวัยเก๋าใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากเสียสุขภาพแล้วก็ห่างเหินจากความสัมพันธ์ของลูกหลานในครอบครัวเนี่ยก็ลองทำตามคำแนะนำของคุณหมอท่านดูนะฮะคิดว่าจะได้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้วอีกเช่นเคยฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ